สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง พรรคประชาธิปัตย์ ผมขออนุญาตท่านประธานที่จะปรับลดงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 ที่กำลังพิจารณากันอยู่นี้ด้วยเหตุลง 10% ด้วยเหตุผล 4 ประการ 1. คณะกรรมาธิการจัดทำงบประมาณ โดยไม่คำนึงไม่ใส่ใจเรื่องวินัยทางการคลัง 2. จัดทำงบประมาณโดยไม่ตอบโจทย์ ปัญหาของประเทศ กับ 3. งบประมาณบางโครงการกระจุกอยู่ในบางพื้นที่ ไม่กระจายให้เป็นธรรม กับประการสุดท้ายงบประมาณบางโครงการ เป็นงบประมาณที่ไม่ชอบมาพากลและ ผมไม่เชื่อมั่นในการบริหารงบประมาณดังกล่าวของรัฐบาล เรื่องที่หนึ่ง ที่เป็นเหตุผลที่กระผมขอปรับลดลง 10% ก็คือการไม่มีวินัยไม่ใส่ใจในการ ทำงบประมาณรายจ่ายซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญมาก กราบเรียนท่านประธานครับว่า รายรับจากหน่วยงานที่เป็นผู้จัดเก็บ มาเป็นรายได้เนี่ย ลดทุกหน่วยงาน ภาษีนิติบุคคลในรอบ 8 เดือนเนี่ย เก็บได้ต่ำกว่าเป้าถึง 6.27% ดูเป็นไม่มากครับแต่ว่าเป็นยอดเงินถึง 1.93 หมื่นล้าน ภาษีสรรพากรเนี่ยต่ำกว่าปีที่แล้วเปรียบเทียบกันใน 10 เดือนเนี่ย 10.21% หรือต่ำกว่า เดิม 1.5 หมื่นล้าน และส่วนรายจ่ายของรัฐบาล รัฐบาล ใช้หนี้เงินนอก งบประมาณเนี่ยไปเป็นจำนวนมหาศาล รัฐบาลได้ก่อนหนี้ ขณะนี้ไม่รวมดอกเบี้ยนะครับถึง 2.9 ล้านล้าน คือ 3 แสนล้าน สำหรับ ขาดดุลงบประมาณปี 56 2 แสนล้านสำหรับขาดดุลงบประมาณปี 57 และ 3.5 แสนล้านสำหรับเงินกู้โครงการน้ำ และก็ 2 ล้านล้านสำหรับเงินกู้โครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนั้นรัฐบาลเนี่ย ได้ใช้เงินบานปลาย ไปยังเงินคงคลังของรัฐบาลโดยเฉพาะ โครงการรถคันแรก นี่สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่มีวินัย ไม่คำนึงถึงวินัย ในทางการคลังในการจัดตั้งงบประมาณ สำหรับปี 2557 นี่เป็นเหตุผลที่ 1 เหตุผลที่ 2 ไม่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาหลักของประเทศท่านประธานครับที่จริงปัญหาของประเทศเนี่ยมีมากมายแต่ผมขออนุญาตสรุปโดยเวลาไม่มากนักก็คือปัญหาเศรษฐกิจ สินค้าที่พี่น้องประชาชนผลิตได้เนี่ย ต่ำทุกรายการ ไม่ว่ายางพาราไม่ว่าปาล์มไม่ว่าผักผลไม้ ต่ำกว่าทุกรายการเกือบต่ำเกินครึ่งหนึ่ง จนบางรายการเนี่ย พี่น้องขาดทุนเลยครับเช่นยางพาราเนี่ยอยู่ในเส้นที่พี่น้องขาดทุน แต่ว่าฝืนทำอยู่ งบประมาณนี้ไม่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และสำหรับสินค้าที่พี่น้องซื้อเนี่ยสูงขึ้นทุกรายการ ทั้งอุปโภคบริโภค ปัญหาทางสังคมก็ยังเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศยาเสพติดไม่ได้ลดลงเลยครับท่านประธานครับเพียงแต่ว่ามีคนออกทีวีในเรื่องยาเสพติดเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองมีแต่ผู้แก้ปัญหาบนหน้าจอโทรทัศน์ ข้อเท็จจริงยาเสพติดยังหนักหน่วงยังรุนแรงอยู่ในประเทศเราและปัญหาการศึกษาก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ เป็นปัญหาที่เรารู้ทั้งรู้ว่าเป็นปัญหาที่สามารถแก้ถ้าเราประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาการศึกษาและเราสามารถแก้ไขปัญหาประเทศได้แต่ว่าเราก็ติดหล่มอยู่เช่นนี้ ปัญหาการเมืองก็ยังอยู่ในวังวนของความขัดแย้ง และสำคัญก็คือปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติก็ยังเสื่อมโทรมยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ นี่เป็นเรื่องที่สองเป็นเหตุผลที่ผมขอปรับลดเพราะงบประมาณปีนี้ไม่สามารถตอบโจทย์ปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมือง และปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ เรื่องที่สาม เหตุผลข้อที่สามคือเรื่องกระจุกท่านประธานครับประเทศไทยนี่มีลุ่มน้ำอยู่25ลุ่มน้ำ แต่งบประมาณปี 57 ประกอบกับเงินกู้ 3.5 แสนล้านเนี่ย ได้ดำเนินการอยู่เพียง8ลุ่มน้ำเท่านั้นเองคือลุ่มน้ำปิงวังยมน่านเจ้าพระยาสแกกรังป่าสักและท่าจีน ลุ่มน้ำอื่นที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยเนี่ย ถูกทอดทิ้งถูกละทิ้งโดยเฉพาะลุ่มน้ำในพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้มี4ลุ่มน้ำครับภาคใต้ตอนบนมีลุ่มน้ำตาปี โดยมีจังหวัดสุราษฎร์เป็นแกนกลาง ลุ่มน้ำภาคใต้ตะวันตกหรือฝั่งอันดามันลุ่มน้ำภาคใต้ตะวันออกฝั่งอ่าวไทยลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาคือภาคใต้ตอนกลางและลุ่มน้ำปัตตานี คือภาคใต้ตอนล่าง ถูกละเลยทั้ง5ลุ่มน้ำ โดยเฉพาะผมห่วงใยโดยเฉพาะลุ่มน้ำ ปัตตานี ท่านประธานครับขณะนี้3จังหวัดและจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งภาคเหนือของประเทศมาเลเซียเนี่ย ใช้น้ำจากลุ่มน้ำปัตตานีเป็นหลัก วันนี้สถานการณ์ใน3จังหวัดรุนแรงเกิดวิกฤตในทางการเมืองทางสังคมแต่วันข้างหน้าหากเหตุการณ์บ้านเมืองสงบลงเนี่ย ถ้าทรัพยากรธรรมชาติไม่สมบูรณ์เนี่ยผมกราบเรียนท่านประธานครับว่าบ้านเมืองไม่มีวันสงบ บ้านเมืองไม่มีวันพัฒนาได้แม้การเมืองยุติลงแล้วถ้าทรัพยากรไม่ อุดมสมบูรณ์ประชาชนก็ไม่สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่สามารถทำเศรษฐกิจในพื้นที่เหล่านั้นได้โดยเฉพาะพื้นที่3จังหวัดและงบประมาณปี 57 ไม่ได้จัดสรรลงไปเพื่อลุ่มน้ำในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมกราบเรียนท่านประธานว่า งบประมาณกระจุกอยู่ ในเพียง8ลุ่มน้ำภาคตอนบน และก็ภาคกลางบ้างเป็นบางส่วนแต่ว่าละเลยอีกทั้งหมดมันมี25ลุ่มน้ำที่เหลือโดยเฉพาะ5ลุ่มน้ำในพื้นที่ภาคใต้ถูกละเลย เหตุผลสุดท้ายคือมีโครงการที่ไม่ชอบมาพากลอยู่หลายโครงการ ผมอยากให้ สอบถามไปยังกรรมาธิการว่าในช่วงที่มีการพิจารณาเนี่ยได้สอบถามหรือไม่ ว่าไอการบริหารจัดการลุ่มน้ำ การโครงการที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยท่านได้สอบถามหรือไม่ ในประเทศไทยเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่47นิคมอุตสาหกรรม ในรัฐบาลในปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยครับ รัฐบาลได้ช่วยไปเป็นเงิน 5,512 ล้านบาท กับ6นิคมอุตสาหกรรม เพื่อป้องสร้างกำแพงสร้างคันกั้นอย่าให้น้ำท่วม6นิคมอุตสาหกรรม สร้างในที่เอกชนนะท่านประธานครับ ไม่ทำ EIA ครับ สร้างไปก่อน เบิกเงินไม่ได้ครับสร้างในที่เอกชนโดยงบประมาณทางราชการเนี่ย ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเบิกเงินไม่ได้ คณะรัฐมนตรีจึงต้องไปทำระเบียบใหม่ เป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารโครงการและการใช้เงินกู้ เพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศไทยขึ้น คือใช้ระเบียบเดิมไม่ได้ ต้องใช้ระเบียบใหม่เพื่อที่จะให้ เขาการก่อสร้างเบิกเงินได้ที่จริง ถ้าไปใช้ระเบียบเก่าเนี่ย ผิดกฎหมายนะครับ ผิดระเบียบ เอกชนเขาไม่ต้องการถึงขนาดนั้นหรอกครับเขาต้องการเพียงแต่เงินกู้ปลอกดอกเบี้ยให้เขาสามารถก่อสร้างโครงการคันกั้นน้ำให้กับนิคม เขาต้องการแค่นั้นนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุผลอะไร รัฐบาลจึงไปสร้างอนุมัติเงินไปสร้าง คันกั้นน้ำให้กับนิคมบนที่เอกชน และ ทำแค่6นิคมเอง ที่เหลืออีก40กว่านิคม ไม่ทำ นะครับ นี่คือเป็นโครงการหนึ่งที่ไม่ชอบมาพากล อีกโครงการหนึ่งประธานครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางกรรมาธิการได้ไปสอบถามหรือไม่ โครงการ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมของกรมป่าไม้ทำบานประตู ขออนุมัติรัฐบาลมา เป็นเงินทั้งหมด1,000 ล้าน ทำบานประตู10,000 บาน บานละ900 บาท โดยใช้ไม้ของกลาง ไม้ของกลางที่จับเก็บกองไว้เนี่ยเอามาใช้ทั้งสิ้น ใช้เป็นค่าแรง800 บาทค่าขนส่ง100 บาทที่เหลือเป็นไม้ของกลางท่านประธานครับ900 บาทเนี่ย แพงกว่าในตลาด นะครับไปซื้อในตลาดไม่ถึงนะครับคุณภาพ TOR เท่ากันเนี่ย ไปซื้อในตลาดไม่ถึง900แต่วันนี้ไม้ของกลางเนี่ยได้มาฟรี ทำ900 บาทแต่ว่าที่น่าเศร้าก็คือ ทำไม่ได้10,000 บาทนะครับทำได้ 7,666 บาท แจกผู้ประสบภัยน้ำท่วมตอนนั้นนะครับ แจกได้เท่าไหร่ท่านประธานครับ ทำมา 7,666 บาท ทำช้า แจกได้62 บานเองครับ ขณะนี้บานที่เหลือนะครับกองไว้เต็มนะครับทั้งในกรมป่าไม้ทั้งในหน่วยงานต่างๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าทางกรรมาธิการได้ตรวจสอบโครงการนี้หรือไม่แต่ว่าเป็นการทุจริตมโหฬาร เพราะแม้เงินไม่มากครับแต่วิธีการก็ทุจริตและคนเดือดร้อนจากน้ำท่วมเนี่ยเสียประโยชน์มากเพราะทำไป 7,666 บาน แจกจ่ายได้เพียง62 บานเท่านั้นเองครับหรือเท่ากับ 0.9% เป็นเรื่องน่าเศร้ามากครับท่านประธานครับ อีกโครงการหนึ่งคือโครงการนาแลกป่า เขาไปสำรวจพบว่าพี่น้องทำไร่ทำนาเนี่ยให้กลับมาเข้าโครงการ ในพื้นที่อุทยาน เท่ากับเป็นการไปรับรองคนที่กระทำความผิด ในอุทยานไอ้นี้ผมไม่ติดใจ เรื่องไปรับรองคนที่บุกรุกอยู่ในอุทยานแต่ผมติดใจว่าทำไมต้องไปสนับสนุนให้ทำนาต่อ เพราะระบบนาข้าว มันแตกต่างกับทุกระบบในระบบ นิเวศป่าไม้เนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทำไมไม่ไปสนับสนุนให้คนที่บุกรุกเนี่ยไปปลูกสมุนไพร ปลูกต้นไม้ใหญ่ปลูกสมุนไพรแพรแซมหรือ ไปปลูกพืชจำพวกยา นะครับพวกกระวานพวก สมุนไพรพวกเครื่องเทศแทนเพราะมันพวกพืชเหล่านี้มันเป็นระบบนิเวศเดียวกับระบบนิเวศป่าไม้ ไม่ใช่ไปสนับสนุนให้ทำนาทำไร่ในพื้นที่อุทยานนี่ปีนี้ สนับสนุนงบประมาณไปหลายโครงการมากชื่อโครงการนาเลขป่า อีกโครงการหนึ่งท่านประธานครับ ผมได้ดูงบประมาณ ผมเนี่ยกระเทือนใจงบประมาณแม้ไม่มากแต่ว่างบประมาณของกรมควบคุมมลพิษถูกตัดลง ถึง9ล้านถึง6ล้านกว่าบาท ดูไม่มาก เขาตั้งงบประมาณมา496ล้าน อนุมัติกรรมาธิการอนุมัติไป490ล้านตัดก็ไป6ล้านท่านประธานครับ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะน้ำมันรั่ว ที่ เกาะเสม็ดไม่ว่าจะเป็น โรงงานระเบิดที่มาบตาพุด ไม่ว่าโรงงานทำน้ำเสีย ก่อมลพิษต่างๆกรมมลพิษต้องไปยืนเป็นกรมแรกถูกเรียกร้องโดยส่วนราชการอื่นถูกเรียกร้องโดยท้องถิ่นถูกเรียกร้องโดยพี่น้องประชาชนทุกครั้ง รวมทั้งที่เกาะเสม็ดเมื่อไม่กี่วันนะครับ เขาไปทำงานอย่างจริงจังมีลักษณะเป็นนักวิชาการงบประมาณเขาไม่มากผมถามกรรมาธิการมีเหตุผลอะไร ตัดงบประมาณกรมเล็กๆอย่างนี้ ใจผมท่านประธานครับกรมนี้ควรจะเป็นกรมใหญ่ที่สุดในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเสียด้วยซ้ำเพราะปัญหาวิกฤต สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันยิ่งนับ ทวีความสำคัญความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำไมลดกรมเหล่านี้ลง เขามีรถโมบายไปตรวจมลพิษอยู่ไม่ นิดเดียวครับไม่กี่คัน แล้วท้องถิ่นก็สนับสนุนไม่มาก นะครับเขาตั้งงบประมาณมาเพียง400กว่าล้านเหตุผลอะไรที่กรรมาธิการ ตัดงบประมาณเข้าลงไปจำนวนหนึ่ง6ล้านกว่าบาทแม้ไม่มากแต่ว่าบั่นทอน การทำงานที่ตรงไปตรงมาของกรม สุดท้ายท่านประธานครับ ผมพูดอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าประเทศไทยล้มเหลวในการ ฟื้นฟูป่าเพราะเราป้องกันป่าไม่ได้ กับสอง การปลูกป่าไม่ประสบความสำเร็จ หากดำเนินการแก้ไขด้วยวิธีอย่างนี้ทั้งป้องกันรักษาป่าและปลูกป่าเป็นเช่นนี้ เราไม่สามารถที่จะรักษา ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้เอาไว้ได้เลย นะครับวันนี้วิธีการเช่นเดิม รัฐบาลตั้งงบประมาณให้กรมป่าไม้ให้กรมอุทยานกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งไปปลูกป่าเหมือนเดิมเช่นเดิมเหมือนกับ100 ปีที่แล้วไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลย ซึ่งเราสรุปได้ว่า100 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราล้มเหลวจากการแก้ไขป้องกันป่าและก็ฟื้นฟูป่า งบประมาณส่วนนี้ครับ ของปี 57 ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไข ทั้งที่มีการเสนอกันมากมายว่าการฟื้นฟูป่าเนี่ยทำไมไม่ให้ท้องถิ่น ทำไมไม่ให้ภาคเอกชน ทำไมไม่ให้สถาบันการศึกษาเข้ามาช่วยปลูกช่วยดูแลช่วยป้องกัน ที่จริงสิ่งนี้คือคำตอบแต่ว่างบประมาณนี้ปฏิเสธ ข้อเสนอแนะความหวังดีเหล่านี้ไปผมจึงขออนุญาตสอบถามทางกรรมาธิการ ว่ามีเหตุผลอะไรที่ปรับลดงบประมาณ และก็สนับสนุนโครงการที่ไม่ก่อประโยชน์และผมจึงขออนุญาตปรับลดงบประมาณลง 10% ครับท่านประธานครับกราบขอบคุณครับ
ท่านจตุรนต์ครับเชิญครับ